เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่ากลางควรที่จะเล่นแบบไหนนะครับเล่นยังไง เนาะนะครับเมื่อกองหน้าเรายิงไม่ค่อย
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy, pero muy los dos grandes equipos en el campo de juego.
ได้อะไรแบบนี้นะครับ กองกลาง ควรที่จะปั้นเกมยังไงเนาะโอ
Así que esperemos que hoy sea una gran fiesta del fútbol.
เคมาครับจังหวะนี้ เราโค
Ojalá los protagonistas estén a la altura.
มาให้กับเมส ซี่เมสซี่แทงออกจังหวะนี้ยังไม่มีอะไร
Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar.
แล้วคู่แข่งได้สวนมาครับ เมสซี่ จี้เข้าในปั่นลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านสเตเกนครับ
Benjamín, espectacular.
เดี๋ยวเป็นบอลส่วนของเราบ้างครับมา
Impresionante lo del arquero, enorme reflejo para reaccionar
ให้ กลางขึ้นมาเป็นเหมือนปีกนะครับเวลาเล่น
ante ese remate que iba
นะครับแล้วจังหวะนี้
muy bien colocado.
ตัดในมาไหมโอ้ยช้าไปนิดนึงครับเปิดไม่ทันครับมากิเลเล่แทงต่อมาโรชิกี้ออกริมเส้นยังไม่
Rosicky
ได้โรชิกี้ขึ้นหน้าเอ
vuelve a tener la posesión.
โต้จะให้เม
Cuidado, esta puede ser muy buena.
สซี่ยังติดเลยครับ
Corta el avance.
แล้วมาที่เมสซี่จังหวะนี้ มา ให้กับริเจ
Tocan con paciencia, sin complicarse.
มแล้ว จังหวะนี้ เข้ากลางมา
Le viene.
ยังไม่ได้เลย ครับ
Gran pase a través de la defensa.
กะจะให้โมดิตแต่ก็โมดิตยังมีตัวประกบอยู่นะครับผม
La filtra.
เดี๋ยวเอโต้พักมาเดบรอย
Toca y toca el equipo. ¡Qué bárbaro!
แดนกลางเนี่ยเพื่อนๆพยายามเชื่อมกันให้ได้นะครับผมเชื่อมในที่นี้ก็คือเราพยายามทำชิ่งกับแดนกลางนะครับเวลาที่แบบ
Messi está habilitado. Gran corte justo a tiempo.
บอลยังไม่ถึงแดนหน้านะครับผมกลางของเราเก็บบอลได้ปุ๊บนะครับพยายามทำชิ่งกันนะครับผมในตัวไหนที่แบบเป็นกองกลางแล้วก็
Rosicky, gran oportunidad.
คอยจ่ายให้กันกลับไปกลับมานะครับไม่ต้องไปเน้นให้แบบยัดบอลให้กองหน้าอย่างเดียวนะครับผมถ้ามีพื้นที่นะครับหรือว่ามีจังหวะให้กองกลางยิงก็ซัดได้เลยนะครับเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยกองหน้าก็โดนปิดอยู่นะครับ เราพยายามเน้นให้กองกลางขึ้นมาทำเกมหรือว่าทำประตูได้นะครับผม จะเป็นประมาณนั้นนะครับผม
El Barcelona
เดี๋ยวจังหวะนี้อาราโคดักได้แดนกลางของเราเนี่ยคือต้องเติมเกมตลอดเวลานะครับผมเวลา ที่แบบเราสร้างเกมรุกนะครับผมแล้ว
Qué bien lo vio, atención.
จังหวะนี้ได้จบเลยครับเกือบไปครับ
Le pegó al arco.
มาเดอะบอยทำเกมรุกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางรุกกลางรับนะ
El Barcelona gana solo por un gol, pero se lo ve muy cómodo.
ครับผมเห็นไหม พอยูด้าเนี่ยจะเชื่อม กันทั้ง 4ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
Por ahora parece conformarse con esa ventaja.
กลาง MF นะครับผมหรือว่ากลาง
El pase no prospera.
CMF
Están imprecisos hoy.
รวมไปถึงกลาง DMF 3-4 ตัวเนี่ยก็คือต้องทำเกมช่วยกันเพื่อที่จะ
Se la saca de encima.
หาช่องหรือว่าเปิดพื้นที่ให้กับ
Ya tiene la pelota otra vez.
กองหน้านะครับผม ทำประตูนั่นเองนะครับ
Le pega desde ahí. El equipo marcó
จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ
el ritmo del partido.
เพื่อนๆลองเลือกใช้กองกลางให้เป็นนะครับผม
Pases precisos, buenas diagonales, desbordes.
เพราะว่าการเลือกใช้กองกลางเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนะครับ
Un 1-0 justificado.
ยิ่งเป็นกองกลางที่แบบมันเข้ามือเรามากๆเนี่ยมันก็จะทำให้
El Barcelona finaliza la primera parte con un 1-0 bastante ajustado.
เราเนี่ย เล่นได้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานั่นเองครับ แล้วจังหวะนี้เกือบไป
Durante el entretiempo vamos a analizar
เลยครับเอโต้ได้ซัดแต่ว่ายังติดอยู่ครับ
del equipo rival.
นี่มาเกเลเล่เติม บอลขึ้นมาให้เดอะบอย
Esta última opción es peligrosa,
ออกให้เอโต้ เลยเห็นไหมจังหวะแบบนี้เนี่ยผมก็คือชิ่งกันแดนกลางก่อนเพื่อที่จะเปิดช่องแล้วจังหวะนี้ให้เมสซี่เกือบไป
pero a veces no queda otra. Rosicky.
เหมือนกันครับ
Muy flojo el pase.
มาที่เอโต้เอโต้พักเข้ากลางมาโรจิกี้ กดดู
Cuidado que puede terminar en gol.
จังหวะนี้ ยังไงแซะมา ได้แล้วซัดเลย
Uy, cómo se complica.
ยังติดเซฟ
Intentan otra vez.
แล้วโมดิตก็ยังไม่ได้ครับลูกนี้เอโต้โดนพิงก่อนครับ น่าเสียดายครับลูกที่ 2 น่าจะมาแล้วนะเดี๋ยวคริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้ได้ยิงเลยครับมาเดอะบอยทำเกมขึ้นหน้าเดี๋ยวให้มาที่เอโต้ใช้ speed ความเร็ว แล้วเปเป้ตามมาแล้วอุ้ยจังหวะนี้ได้ยิงแต่ยังไม่เข้าครับโมดิต ไม่มีพื้นที่ยิงจ่ายยัดเลยครับแบบนี้แล้วให้เมสซี่ครับปาดแบบลูกนี้เรียบได้ว่าแบบ ตัดปั่นเลยครับ ปาดกลับเข้ามาให้กับเมสซี่แล้วก็เมสซี่เอียงปั่นครับ แดนกลางเนี่ยเราพยายามทำเกมให้ได้นะครับผมถ้ากลางเราทำเกมไม่ได้เนี่ยบอลมันจะไม่ถึงแดนหน้าเลยนะครับผมแต่ละแมตช์เนาะ นะครับพอหลังเราตัดได้หรือว่า ทำเกมรุกของคู่แข่งเสียรูปแบบไปแล้วเราก็ต้อง พยายามทำเกมให้แดนหน้า แบบนี้นะครับผมนี่ ปึ๊บ กลางเก็บ กลางยังเก็บไม่อยู่จังหวะนี้กองหน้าก็ลงมาช่วยกลางเก็บได้ให้หน้าครับหน้าออกกลางแล้วกลางจ่ายให้หน้าอีกครั้งโอ้จังหวะนี้หลายตัวเหลือเกินครับแล้วโอ้โหโรชิกี้ลูกนี้เร็วไปหน่อยครับรีบไปหน่อยครับ ปั่นแบบหลุดกรอบไปไกลเลยครับ แล้วจังหวะนี้ได้ยิงเลยครับยังติดอยู่ครับแซนอาบี้เบนไว้จังหวะนี้จะยิงโรชิกี้ ให้มาที่เอโต้พิงได้มาที่เมสซี่ออกมาที่โมดิตแทงต่อมาใช้ speed ความเร็วจังหวะนี้ไม่ทันเลยครับ เกือบไปครับจากจังหวะนี้ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนในส่วนของกลางแบบทำเกมเนาะมันก็อาจจะไม่ได้แบบ เห็นเป็นรูปธรรมเท่าไหร่เนาะนะครับแต่หลักๆก็คือให้เพื่อนๆลองใช้กองกลางของตัวเองอ่ะเชื่อมกันทั้ง4ตัวนะครับถ้าใครใช้กลาง4ก็ให้เชื่อมกันทั้ง4ตัวเพื่อที่จะ ทำเกมรุกเปิดช่องอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะแทงให้กองหน้าได้ขึ้นไปยิงนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับถ้ากองหน้าโดนปิดอยู่เราพยายามทำชิ่งแดนกลางแล้วก็ยิงแถว2หน้ากรอบเขตโทษก็ได้นะครับผมเป็นประมาณนั้นครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม